ทุกท่านท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ กราบสวัสดี แม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ดูพ่อควานแบกหญ้านะคะ <laughs> แบกไปใส่รถนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ให้ช้างทั้งสามเชือกได้ทานผลไม้หวานๆ แล้วก็ต้นหญ้าอ่อนๆนะคะ หญ้าสวยงามมากเลยนะคะ แม่พ่อจ๋า คะแนนของคุณแม่สุพิชานะคะ แล้วก็คะแนนของคุณแม่ดวงรัตน์นะคะ แล้วก็แม่ๆใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ คุณแม่ปณิตา แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตาช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเมษาลำซิ่งนะคะ คุณแม่ แม่ๆใจดีใจบุญนะคะ คุณแม่ยุพินแล้วก็ทุกๆท่านเลยนะคะ <coughs> ที่เมตตาช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช่วยเป็นสะพานบุญนะคะ แม่แม่ใจดีใจบุญนะคะ คุณแม่ธนพรทุกๆท่านเลยนะคะ ที่แม่ขวัญไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ บางทีท่านก็มาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แม่ขวัญก็อ่านชื่อท่านไม่ออกนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ แล้วก็ต้นหญ้าอ่อนๆนะคะ เต็มรถแล้วนะคะ <laughs> เหนื่อยมากเลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้แม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ก็ขอสาธุสาธุนะคะ แล้วก็คุณแม่ยุ้ยด้วยนะคะ เมื่อคืนนะคะ ท่านก็เมตตานะคะ ช่วยเติมคะแนนเลี้ยงช้างของพวกเราทั้งสามเชือก แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เมตตาช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ พวกเราก็หาคะแนนนะคะ พอได้ค่าน้ำมันตัดหญ้าแล้วก็ซื้อต้นสับปะรดนะคะ ฝากแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะ เงินไหลนองทองไหลเข้าเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่พ่อใจดีใจบุญแล้วก็แม่ๆที่มาช่วยเป็นสะพานบุญนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ